To eat chicken แกชอบกินไก่อย่างนั้นเหรอฮะ งั้นวันนี้ฉันจะกินแกเอง ไม่เวก no เอ้ย yo what's up man กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะครับใน KVC Channel นะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกมสุดหลอนสุดอินดี้นะครับกับ Chicken Killer นะครับวันล้างแค้นของน้องไก่นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหบอกได้เลยว่าเกมนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก่อนที่ไปเริ่มนะครับ ถ้าใครชื่นชอบซีรีส์เกมสุดหลอนสุดอินดี้นะครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ subscribe แล้วก็ turn on notification ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ And without further ado, let's go. <coughs> Okay, we are in the game, guys. ตอนนี้อยู่ในเกม Chicken Killer นะครับ จริงๆก็คือเป็นฆาตกรไก่แหละแต่ผมตั้งชื่อมันน่ารักอุ้ยอาจารย์เซนเซแป๊บนึงครับ มาถึงก็ต้องปรับภาพตลอด โอเค China 1997 ประเทศจีน ปี 1997 อุ้ย มันมีคำทำนายโบราณที่กล่าวไว้ว่าทำให้ผู้คนกลัวนะครับทำให้ผู้คนกลัวนะครับ โดยเขียนโดยพระจีนที่อยู่ที่นั่นนะครับ บนเขาอันไกลโพ้นนะครับทำนายได้บอกว่าเมื่อท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดง อุ้ยและคุณได้ทำการฆ่าไก่แล้วแล้วก็มันจะเกิดอุ้ยคำสาปนั้นจะลงมาที่มนุษย์นั่นเองนะครับ มนุษย์ผู้นั้นนะครับที่ฆ่าไก่อู้และอุ้ยไก่ตัวนั้นนะครับ ฆาตกรไก่มันจะโผล่มาจากนรกแล้วจัดการชำระล้างแค้นให้กับไก่ตัวนั้นอู้เราใช้ชีวิตมากว่าพันกว่าปีแล้วนะครับ ในความสงบนี้นะครับ แต่ว่าบางคนกำลังจะเอานรกขึ้นมาบนดินนั่นเองอู้เด้อันนี้ขออนุญาตขออภัยด้วยนะครับแปลไม่ทันพอดีถ้ามันขึ้นแบบให้ดูก็จะแปลทันนะ <laughs> อุ้ยแล้วอยู่ในร้านอะไรอ่ะ ร้านแบบ noodle หรือเปล่า โอ้โหแล้วดูเสียงทุกคนฟังเสียง ทุกคนฟังเสียง ว้าวอุ้ยไก่ศอกแห่ไส้กรอกถูกแล้ว เฮ้ยนี่มันดาวไข่เฮ้ยไข่ดาวอะไรวะ อุ้ยนี่มันไหนกองน่องไก่ อุ้ยมีไอ้กูจะบอกปูไม่ใช่ฮะกุ้ง lobster แล้วก็เป็นพวกเครื่องเคียงหรือเปล่านะเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนมีอะไรอุ้ยเป็นร้านค้าอุ้ยราเมน ไม่ใช่ญี่ปุ่นเหรอวะราเมนราเมนต้องญี่ปุ่นหรือเปล่าทุกคนมีแคชเชียร์ด้วยแสดงว่าเราเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่แน่นอน100%นี่ไงเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่เอ้าลูกค้ามาพอดีโอ้โหもしもしโนดันโดเดสโอ้ยนั้นญี่ปุ่นนะ你好你好吗大ฉวง大ฉวงต้าฉวงนะครับคนจีนหน่อยคนจีนหน่อยผมพูดจีนได้นะ你吃饭了吗กินข้าวเลย <laughs> โอเคมาราเมน one please ฉันต้องการราเมนหนึ่งจ้าหรือทำให้อัวหน่อยได้ไหมได้เลย noodle chicken egg โอเคจัดไปหรือจัดไปได้เลยเดี๋ยวอัวทำให้ลือนะเอออัวเอากล่องมาก่อนอัวเอากล่องมาก่อนแล้วก็มี noodle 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 อยู่ไหนอ๋อนี่สายเส้นสายกายแล้วก็ใส่ไข่ใส่ใจให้ด้วยอาริกาโต You don't look very happy, my friend. นายดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะเพื่อนทำไมดาชวงลือพูดกับอัวแบบนี้อ่ะpersonal อุ้ยอุ้ยหน้าตาตัวละครเรายังหล่อเหมือนพี่วินแล้ว Yeah. <laughs> Personal problem friend พอดีมีปัญหาส่วนตัวนะ personal นะแปลว่าส่วนบุคคลหรือบุคคลนั้นๆนะครับ person แปลว่าบุคคล personal แปลว่าส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ personal problem friend ปัญหาส่วนตัวนะlife is hard นะครับชีวิตแม่งใช้ชีวิตแม่งยากว่ะช่วงเนี้ย Don't be discouraged เอ้ย อย่าได้คิดมากไป Your ramen is delicious นะ ราเมนของนายนะมันอร่อยนะพวก You have great potential as a chicken นะ นายนี่ฝีมือดีพอๆกับไก่ที่นายทำเลยนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย potential นะครับแปลว่าความสามารถนะครับ เอ้ย อะไรวะ Thank you ขอบคุณมากเลยนะ Have a good night friend ขอให้โชคดีครับ Good night ฝันดี แล้วก็ take care Here's the money เอาเงินไป ขอบคุณมากเลย วู้ damn เท่าไหร่เนี่ยได้มาเท่าไหร่ครับ อุ้ยแซ่บๆแซ่บๆกับพี่น้อง ได้มา 20 30 หยวนหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าจีนใช้ น่าจะเป็นหยวนนะครับ ได้มา 30 หยวน เฮ้ย 30 หยวนคูณ 5 ทุกคน 5 35 เฮ้ย 150 บาทเลยเนี่ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เฮ้ย ขายก๋วยเตี๋ยวชามละ 150 เลยเหรอ เฮ้ย มันจะรวยเกินไปหรือเปล่าครับนี่ก็ survey ไม่หยุดเลย โอเค เดี๋ยวรอลูกค้านะครับทุกคนมันมีสูตรนะ ราเมน2ราเมน3ราเมน4นะครับ มีใส่อะไรอะมี crayfish ด้วย crayfish มัน crayfish ในที่นี้มันไม่ใช่ว่าเป็นกุ้งวะอันนี้ผมเรียกไม่ถูกว่ะมันคืออะไรสักอย่างที่มันเหมือนกุ้งแต่มันไม่ใช่กุ้งอ่ะ เออ มันไม่ใช่กุ้งอ่ะ เข้าใจไหมครับทุกคน มันรูปร่างเหมือนกุ้งเลย มันเหมือนกุ้งมาก แต่ว่ามันไม่ใช่กุ้ง เออเดี๋ยวดูหลังบ้านก่อน หลังร้านมีอะไรหรือเปล่า มีถังขยะตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร อุ้ยน้องไก่น้องไก่ สวัสดีน้องไก่กุ๊ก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 อุ้ยน้องไก่น่ารักมากเลยครับทุกคนดูดิกุ๊ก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 น้ำเล็กหมานะเล็กหมาไม่ใช่โอเค ลูกค้ามาหรือยัง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อุ้ยโอ้ยลูกค้ามาแล้ว อุ้ย สวัสดีครับ เลียนหลุยถ้าใครเก่งภาษาจีนผมขอโทษนะ ผมขอโทษนะ คือแบบผมอ่านมั่วมา <laughs> บอกพี่ไม่พูดอะไรวะ ผมรู้ภาษาจีนนะพี่ไม่พูดมั่วมา ขอโทษครับนะ你好你好吗นะราเมน2 please ว่าต้องการราเมน2หรือทำให้อ้วนหน่อยได้เลย เดี๋ยวไปเอากล่องก่อนนะ เอากล่องก่อนนะ ได้เลยหรือ เอ้ย ได้ เออ ถูกแล้วหรือnoodle chicken sausage salad อุ้ยมีสลัดด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีสลัดด้วยอ่ะ noodle ก่อน noodle chicken น่องไก่ sausage ไก่ซอก แล้วก็สลัดได้แล้วครับคุณลูกค้า เลี่ยนหลุยมาแล้วครับราเมน2ฮะ Hard night จืดเป็นไงบ้างอ่ะ Hard night นะ Hard night ในที่นี้อาจจะเป็นแบบ คืนนี้ไม่ค่อยดีเหรอ อะไรอย่างงี้นะครับ เอออยู่ดีก็ถามนี้ทำไมถามอย่างนั้นครับ I'm very tired นะครับ ผมรู้สึกเหนื่อยมาก ๆ เลยครับ very tired นะครับ tired ตอนนี้แปลว่าเหนื่อยนะครับ working too hard เหมือนจะทำงานหนักด้วยครับช่วงนี้ แม่ขายก๋วยเตี๋ยว This look like a very good place to work ไอ ไอ้ร้านที่ตั้งอยู่เนี่ยมันก็ดีนะ เออ งานเองก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ I'm a Minecraft streamer จริงๆแล้วผมเป็นสตรีมเมอร์ครับ สตรีมเมอร์ Minecraft เฮ้ย but this doesn't make me money แต่ว่าการเป็นสตรีมเมอร์ไม่ค่อยทำเงินให้กับผมสักเท่าไหร่นะครับ That's why I have to work nights here ผมก็เลยต้องทำงานกะดึกก็คือขายก๋วยเตี๋ยวนั่นเองอาชีพเสริมอาชีพเสริมนะครับ streamer เป็นสตรีมเมอร์อย่างนั้นเหรอ I still prefer the delicious chicken you make ถ้าให้แนะนำก็กินไก่กินก๋วยเตี๋ยวไก่แกดีกว่านะอร่อยกว่านะสตรีมเมอร์คงกินไม่ได้ Good night friend ฝันดีครับพ่อหนุ่มโอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ もしもし ตัวนั้นเดสโอ้โห อร่อยมาก Damn bro แสดงว่าชอบ ขอบคุณมากครับ30หยวนเหมือนเดิม ชิงชิงชิงขอบคุณครับ谢谢谢谢老师老师再见เป็นไง เรียนมาประถมมัธยมก็ได้แค่นี้นะครับอุ้ยน้องไก่น่ารักมากทุกคน แต่ประเด็นเนี่ยมีขวานด้วยไงนะครับ เรายังจำได้ไหมว่าคำทำนายสมัยก่อนคำทำนายโบราณบอกว่า ถ้าฟ้าแดงและฆ่าไก่ มันจะมีฆาตกรไก่โผล่มานะครับ ก็หวังว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ น่าจะมีตัวเลือกให้หรือเปล่า สวัสดีครับ你好你好你好吗 ชื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยเซียวหมิงเซียวเซียวหมิงเซียวเซียวหมิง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 อะนะราเมน3หน่อยครับ โอ้ได้เลยครับผมนะได้เลยลือเดี๋ยวว่าทำให้ลือเอง ราเมน3นะหรือรอแป๊บหนึ่งหรือนั่งรอก่อน noodle crayfish chicken egg โอเค noodle crayfish chicken ไก่แล้วก็ไข่ดาวหรือชอบไข่ดาวสินะ Hey Captain I'm starving เอ้ย เจ้าของร้านผมหิวเหลือเกินอ่ะ starving นะครับ starving ในที่นี้แปลว่าหิวนะครับ เออจะหิวมากกว่า hungry hungry แปลว่าหิวเพลินๆ starving แบบหิวแทบตาย เออ นะครับ Hey man don't worry ไม่ต้องห่วงนะครับคุณลูกค้า I took care of your ramen ผมจะทำก๋วยเตี๋ยวที่ดีที่สุดให้กับคุณเลยแล้วกันนะ ผมเรียกเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันไม่เรียกราเมนเนาะนะครับ ขอบคุณมากเพื่อน You without a doubt make the best chicken in town บอกตรงเลยนะว่าคุณทำไก่ได้โคตรดีเนื้อไก่คุณโคตรดีแล้วบวกกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ดีที่สุดในเมืองนี้แล้วนะอุ้ยขอบคุณมากเลยครับนะ enjoy your food กินข้าวให้อร่อย เอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยนะ I hope you enjoy หวังว่าคุณจะ enjoy กับการกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ Thanks man ขอบคุณมาก See you later ไว้เจอกันใหม่ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ ซีซีดูแล้วว่าอร่อยนะครับ ตะกงตะเกียบไม่ใช้ฮะกูยกซดเลย <laughs> สุดยอดไปเลยนะ อันนี้ผมจะอ่านให้ฟังนะครับซินเจียนยูอีซินจียูใช้ <laughs> แต่นะวินมึงจะอ่านทำไมวะขายขี้หน้าเขาหมดครับทุกคนเออไม่รู้จีนก็อยู่เงียบๆใช่ไหมอุ้ยไก่หมดแล้วครับ สวยละทุกคนไก่หมดถ้าลูกค้ามากินนี่คือเราต้องจัดการน้องไก่โอ้โหแล้วฟ้าแดงมาขนาดนี้ทุกคนครับ มันจะเป็นฤกษ์งามยามดี อุ้ยลูกค้ามาพอดีครับ สวัสดีครับ ใครเนี่ย ชื่ออะไรเอ่ย วิกเซงวิกเซงวิกเซงวิกวิกอารมณ์ไม่ดีวิกเซงเฮ้ Hello my friend, how are you? สวัสดีพวก เป็นไงบ้าง อุ้ย ก็ดีครับ เฮ้ย สวัสดีวิก What do you need? วันนี้จะสั่งอะไรอ่ะ I want a delicious ramen with that extra bit of chicken. ฉันต้องการราเมงที่ดีที่สุดของที่นี่ แล้วก็ต้องการไก่ที่ดีที่สุด แล้วก็เพิ่มมาด้วยนะครับ extra bit of chicken นะครับ extra ก็คือแบบเพิ่มเติมนะครับ ก็คืออยากได้ไก่เพิ่มด้วยนะครับ ไก่แบบพิเศษเลย We are low on chicken. คือตอนเนี้ยไก่มันหมดแล้วนะ I need to kill one more chicken. ฉันจะต้องไปเชือดไก่ด้านหลัง Can you wait a bit? นายรอหน่อยได้ไหมวิก You can't kill any chicken today, my friend. เฮ้ย นายจะเฉือนไก่วันนี้ไม่ได้นะพวก Because the sky is red. นายก็ดูสิข้างบนน่ะ ท้องฟ้ามันแดงนะ Oh shit, guys. เฮ้ย อาจารย์เซนเซ โอ้โหหัวนมชมพู เอ้ยไม่ใช่ชมพูม่วงมาเลยใครบีบอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พระ Are you yourself? นี่พระตัวเป็นๆใช่ไหมเนี่ย I'm a big fan. โอ้ผมเป็น big fan ของหลวงพี่ครับ เดี๋ยวนะ Who is this flying freak? ไอตัวบ้าที่มันบินได้มันคืออะไรเนี่ย What the fuck is going on here? เกิดอะไรขึ้นที่นี่ I have come to inform you that tonight you will not be able to kill any chicken. หลวงพี่มาเตือนโยมว่าคืนนี้นั้นมิอาจฆ่าไก่ได้ เข้าใจหรือไม่ The sky is red. ท้องฟ้ามันเป็นสีแดง And if you do this และถ้าโยมนั้นเฉือนไก่แล้วแล้วก็ something very bad will come after you. บางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายจะตามติดชีวิตเจ้า เอเมน ไม่ใช่ผิดผิดสาธุ I'm sorry, monk, but I need to do my job. ผมขอโทษด้วยนะหลวงพี่ แต่ผมจำเป็นต้องทำงานของผม I don't believe in this thing. ผมไม่เชื่อคำทำนายพวกนั้นหรอกนะ อุ้ยเชื่อสักหน่อยก็ดีนะ พระอาจารย์ท่านแบบว่าน่าจะสิทธิ์มากนะครับ น่าเริ่มใสนะหัวนมม่วง <laughs> I warn you กัปตัน YG อาตมามาเตือนแล้วนะโยม การเป็นสตรีมเมอร์มันก็ไม่ได้ดีหรอก Now I'm leaving, goodbye นะครับพระซัดพระได้ไหมเนี่ย บอกเป็นสตรีมเมอร์ก็ไม่ดีเอาไปละหลวงพี่ผมซัดได้เลยนะจริงๆ And now กัปตัน YG I'm really hungry, man. เฮ้ยพวกตอนนี้ฉันหิวแล้วนะ โอเคได้ Do you believe in this nonsense? นายเชื่อเรื่องพวกไร้สาระพวกนี้ด้วยหรอ ฮะวิก I will kill chicken and nothing will happen. ฉันจะเฉือนไก่แล้วก็มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าใจไหม The monk appeared to warn. พระท่านก็แค่มาเตือนนะพวก But I would love to have a ramen with extra chicken. แต่ถ้าให้ดีเนี่ยฉันก็อยากกินไก่พิเศษเหมือนกันนะ เฮ้ยวิกสุดยอด Don't worry, Wick. ไม่ต้องห่วงนะวิก I'm going to kill the chicken and put it in the pan. ฉันจะเฉือนไก่ด้านหลัง แล้วก็มาย่างในกระทะ ให้นายได้กินนะ Thank you, friend. ขอบคุณมากพวก This will make me very happy. เนี่ยมันจะทำให้ฉันมีความสุข เห็นไหมครับทุกคน เออ เราอาจจะต้องเฉือนน้องไก่เพื่อทำให้ลูกค้ามีความสุขนะครับ มันเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะวิกจะได้กินไก่ที่ดี ผมก็อยากจะลองกินเหมือนกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน น้องไก่น้องไก่ เฮ้ยเอ้ยน้องไก่แกจะทำอะไรฉันนะเจ้ามนุษย์ ได้โปรดแกต้องไปเป็นอาหารให้กับวิกนะแกต้องอร่อยบ้างแน่ๆน้องไก่ฉันไม่ได้ตั้งใจที่ทำแบบนี้ เออได้โปรดนะเจ้าของอย่าทำอะไรผมเลย ฉันขอโทษด้วยจิมมี่ ฉันไม่ต้องจัดการได้ ชี จิมมี่ ไอ้สารเลวอุ้ย แกตายแล้วแกยังพูดได้อย่างนั้นเหรอจิมมี่ หัวหลุดไปแล้วทุกคน สวยละ ตะกี้ฟ้าผ่ามันไปแปลกแล้วทุกคน จิมมี่ ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่อย่างน้อยยังมีจอร์จี้ดีดี้เจสซี่อยู่ในกรงนั้นไม่ต้องห่วงพวกนั้นจะเป็นรายต่อไปโอเคครับ Cooking Chicken ครับ จิมมี่ไดโต้อร่อยมากแน่ๆโอ้โหสุดยอดครับวิกนะต้องการอะไรนะราเมน4ฮะ extra chicken นะครับ noodle chicken egg sausage salad โอ้โหแม่งใส่ทุกอย่างเลยคนนี้เอ้ยไม่ได้ใส่ crayfish ฮะโอเค ปึ๊บแล้วก็ใส่จิมมี่ลงไปจิมมี่ใส่ไข่ไข่ของจิมมี่เอ้ยไข่ sausage ไก่สอแล้วก็สลัดครับ โอเควิกฉันเพิ่มไก่ให้นายพิเศษแล้วนะ Thanks friend Thanks friend ขอบคุณมากเลยนะพวก You saved my life นายช่วยชีวิตฉันไว้ ด้วย ไก่ที่มันอร่อยขนาดนี้โอ้เย่ได้เสมอวิกไม่ต้องห่วง I'm just doing my job วิกฉันก็แค่ทำหน้าที่ของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะ Enjoy your ramen ขอให้อร่อยกับการกินก๋วยเตี๋ยวกัน Were you afraid of what the monk say? นายไม่กลัวกับสิ่งที่หลวงพี่ท่านบอกอย่างนั้นเหรอฮะ No man ฉันไม่เชื่อหรอก This is a story to scare children นี่มันเป็นแค่ตำนานแบบเป็นเรื่องเล่าที่ไว้หลอกเด็กเท่านั้นเองพวก I need to go now โอเค ฉันไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน see you later โอเคพวก เดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากนะ Thank you วิกขอบคุณมาก ขอให้อร่อย โอ้โหวิกยศสดแบบ บอกแล้วเนื้อจิมมี่มันอร่อย ฉันเลี้ยงมาอย่างดี ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ฉันชอบที่สุดละ โอ้อยากกินเองสักกล่องหนึ่งเลยอะทุกคนใช่ไหมอุ้ย สวยแล้วอยู่ดีฝนตก Shit key it start to rain มันฝนเริ่มตกแล้ว Now there are no more customer ถ้าอย่างนี้ลูกค้าก็ไม่มาสิถ้าฝนตก อุ้ย โอ้โห ไม่ใช่แค่ฝนตกแล้วไฟดับด้วย Holy crap guys ฝนตกไฟดับมาพร้อมเลย The hell dude อุ้ย จิมมี่ จิมมี่นั่นนายเหรอจิมมี่ สวยละจิมมี่ oh hell no bro จิมมี่โผล่มาจากนรกทุกคน Jeez man จิมมี่ สวยละ อุ้ย You shouldn't have killed the chicken นายไม่ควรฆ่าจิมมี่ตัวนั้น อุ้ย Fuck no เฮ้ยหลบไหน อุ้ยถังขยะ เออหลบถังขยะเลยทั้งนั้นน่ะ อุ้ยจิมมี่มาครับ จิมมี่อุ้ยอย่าอย่าจิมมี่อย่า จิมมี่นะไม่มีหัวนมน่ะ ใครแซวเรื่องหัวนมกูวะอุ้ย เอาแล้วว่าจิมมี่ทุกคน อันนั้นเป็นคนเหรอ อุ๊ย พี่เห็นเหรอ ไม่มั้ง แอบ อย่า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 เลียมอย่าเลียมจิมมี่ ได้โปรดอย่า โอเคจิมมี่ไปนะครับ โอเค and now แล้วตอนนี้ทำไงเนี่ย I need to call the Vic he will know what to do ฉันโทรหาวิกแล้วเขารู้ว่าต้องทำยังไงโอเคโทรหาวิกครับวิกโอเค call วิกครับอุ๊ยสวยแล้ว Does not work อุ๊ย No Vic do you like to eat chicken แกชอบกินไก่อย่างนั้นเหรอฮะ งั้นวันนี้ฉันจะกินแกเอง ไม่วิก Holy shit สวยแล้ว โอ้วิก แซ่บๆพี่น้อง อุ๊ยโอ้โหมีตัวเลือกให้เลือกครับ Summon the monk use the power of the chicken face the chicken killer escape the third in third person เอาไงดีวะทุกคนนะครับจะให้พระมาช่วยจะใช้พลังของไก่จะสู้แบบตัวต่อตัวกับฆาตกรไก่หรือว่าจะหนีไป แต่ผมเชื่อมั่นในหลวงพี่ ว่าหลวงพี่นั้นจะช่วยผมได้อามิตาพุทธ Summon the monk มึงต้องเจอพระ ได้เลย งั้นฉันจะอัญเชิญหลวงพี่มา อามิตาพุทธอามิตาพุทธพุทธังเอากระตังใส่ตู้ทำมาเอากระตังใส่ตู้ หลวงพี่ได้โปรด ผมตอนนี้ ผมต้องการความช่วยเหลือจากหลวงพี่มาแล้วว่าไงโยมวิหลวงพี่มาแล้วครับ I came to save you boy ฉันมาเพื่อช่วยโยมแล้ว Come on get on my back ขึ้นหลังอาตมามาเลยวิ You can't help him มั้งพระท่านช่วยคนเลวคนนี้ไม่ได้นะ อุ้ยสวยแล้วครับคือหลัง this boy deserve to live ครับเด็กคนนี้ควรได้ไว้ชีวิตฉันจะช่วยโยมคนนี้เอง อุ้ยทุกคนเอาแล้ววะ <laughs> ยาภาพบินได้ โอ้ย shit man เป็นโคตรเจ๋งอะเฮ้ยเรามองไปข้างบนครับ อ่ะ สรุปพระตาย เอ้ากูก็ตายด้วย เอ้าอะไรวะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการล้างแค้นของน้องไก่ของเรานะครับ <laughs> บอกได้เลยว่ามันเป็นเกมตลกอ่ะ มันกลายเป็นเกมตลกไปแล้วไม่หลอนไม่อะไร <laughs> ถ้าใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะที่กดไลค์ subscribe แล้วก็ turn on notification ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ วันนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมเลยนะครับ Thanks for all of you watching guys ขอบคุณมากๆเลยนะครับ and see you in the next time. Bye bye.